สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมสวนลุงหนวดนะครับอ่าสวนแรกที่เราเห็นก็คือเป็นสวนทดลองนะครับที่ปลูกประมาณสองงานกว่าๆนะครับได้ผลติดผลนะครับตอนนี้ลุงก็มาขยายอีกนะครับอีกสวนหนึ่งนะครับโอ้ต้นสวยงามนะครับต้องบอกว่ายังไม่ถึงปีนะครับต้นสูงสองเมตรกว่านะครับ อ่าไม่ต้องอะไรเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปถามเจ้าของนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับครับ
ครับลุงแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งครับผม
ครับผม ลุงหนวดนะครับลุงหนวดนะครับจ่าเสริมนะครับลุงสวดอดีตก็ตชด
อ๋อ
กองกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเกษียณมาก็ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็เลยมาปลูกทุเรียนเพื่อให้ลูกให้หลานได้
อืมครับผม นี่ครับก็อ่าตรงนี้พื้นที่ประมาณกี่ไร่ครับตรงนี้ครับ
พื้นที่ทั้งหมดตรงนี้ ไร่กว่าครับ
หนึ่งไร่กว่า
ครับไร่กว่าก็ผมปลูกได้ร้อยเจ็ดสิบสามต้น
ร้อยเจ็ดสิบสามต้น
ครับ
นะครับตรงนี้หนึ่งไร่กว่านี่คือแบ่งพื้นที่ทำขุดสระขุดอะไรยังไงบ้างครับ
อ่าอ่าขุดสระก็จะเป็นคือเรา เราเป็นเป็นที่กักเก็บน้ำเพื่อ พอตรงนี้มันเป็นที่นา
อ๋อเป็นที่นา
ครับเป็นที่นาเราก็อยากให้มันสูงขึ้น
ครับ
เพื่อให้เราได้จะได้ปลูกทุเรียนเนี่ยครับ
อืมก็จะมีเป็นเหมือนคล้ายๆของไส้ไก่เนาะ
ครับครับเป็นคลองทรายไก่
ขุดแล้วก็เอาดินมาถมใช่ไหมครับ
มาถมแล้วก็ปลูกเลยเออ
อ๋อปลูกเลยอันนี้อันนี้คือปลูกกล้วยก่อนหรือปลูกทุเรียนก่อนครับ
ไม่ อ่าเราก็ปลูกกล้วยก่อนให้รอให้กล้วยมันเป็นพี่เลี้ยง
ครับ
พี่เลี้ยงให้ให้กับทุเรียน
อ๋อครับผม
พอทุเรียนโตขนาดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็เริ่มเอากล้วยออกแล้วครับ
อ๋อก็คือคือเราจะไม่ได้เก็บกล้วยไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
เพราะว่า ครับครับคือฮะ คือเราจะเป็นพี่เลี้ยงให้อ่าให้เขาได้ กั้นร่มก่อนเป็นร่มเป็นร่มให้เขาก่อน
อ๋อ ครับผม
ครับพอเรา
โอ้ดูต้นนี้นะครับ
จะ
ต้นนี้สูงสองเมตรกว่านะครับต้นนี้นี่คือประมาณ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อ่าสิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือนโอ้ปลูกยังไงให้มันโตมากเลยครับ
ครับสิบเอ็ดเดือน ครับสิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือนต้นสวยงามมากเลย
ดินดินก็จะเป็นดินเหนียวสระเรานะครับ
เนี่ยท่านผู้ชมดูดินครับ
ดินขุดสระเราไม่ได้เอามาถมมาอะไรนะครับเอาดินสระ
อันนี้ก็พูนนิดหน่อยใช่ไหมครับ
ครับนิดหน่อยเราพูพูนิดหน่อย
อ๋อโอ้ดูครับ
อ่าปีที่แล้วน้ำท่วมครับ
ครับ
ท่วมประมาณ อ่า หลายวันเหมือนกัน
ครับ
สองครั้งแต่ก็ไม่ตายก็รอด
อืมโอ้น้ำท่วมไม่ตาย
ครับไม่ตาย
แข็งแรงเลยครับท่านผู้ชมครับ
ครับแค่นี้ไอ้ต้นเล็กต้นนี้ก็เอามาแซมใหม่
ตอนนี้นี่ปลูกประมาณกี่รุ่นครับ
อ่าตัวนี้มันปลูกประมาณสามรุ่นที่ที่เราเรา
สามรุ่น โอ้
เรา เราปลูกไล่ไปเรื่อยตรงไหนว่างเพราะเราพื้นที่เรามันมีน้อย
ครับผมอันนี้อันนี้ประมาณกี่เดือนตัวนี้ครับ
อ่านี่อันนี้ประมาณสักห้าเดือนหกเดือนได้ครับประมาณนี้
ห้าเดือน โอ้เป็นเป็นพันธุ์อะไรครับผม
หมอนทองทั้งหมดจะเน้นหมอนทองครับที่นี่จะเน้นหมอนทอง
หมอนทอง ครับเดี๋ยวให้คุณลุงพาไปชมนะครับในรอบสวนครับมีมีมีตรงไหนบ้าง
ครับครับครับอ่าเชิญเชิญครับเชิญด้านนี้
มา มาดูตรงนี้ก็เต็มเลยครับผม
ด้านนี้เอาด้านนี้ก่อนอ่าด้านนี้ก็ครับ
อ่าด้านนี้ก่อนครับ อ่าปลูกตรงนี้คือใช้ระยะปลูกเท่าไหร่ครับ
คือเราจะเราใช้ระยะปลูกระหว่างประมาณ อ่า ห้าเมตรกว่าเกือบหกเมตรนะครับช่วงช่วงห่างแต่ว่าช่วงระหว่างนี้ ระหว่างนี้ระหว่างต้นเนี่ยเมตรยี่สิบเราจะปลูกเป็นต้นคู่
ครับ
ครับ
อ๋อครับผม
ครับเป็นต้นคู่สามสามต้น
ครับ
ครับระยะห่างจากนี้มานี่ประมาณเมตรยี่สิบ
เมตรยี่สิบ
นี่ก็ประมาณเมตรยี่สิบทำมันเลยนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร
ครับผม ปลูกต้นคู่นี่คือมันจะมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างครับ
อ่าข้อดีข้อเสียคือผลผลิตมันจะต่างกัน
ครับ
อ่าผลผลิตมันจะได้มากกว่าต้นเดียวและในลักษณะเราปลูกต้นเดียวตัวนี้ สมมติเราเราปลูกได้สิบบาท
ครับ
เราขายได้สิบบาทถ้าเราปลูกสองต้นอย่างนี้เราได้เป็นยี่สิบบาท
อ๋อ
ผลผลิตมันจะมันจะมันจะต่างกัน
สองเท่าเลย
ครับสองเท่าถ้าสามต้นมันก็สามสิบบาทเหมือนอย่างนี้นะครับ
ครับผม นี่ฮะดูครับ
อย่างนี้ผลผลิตมันก็จะได้สามเท่าครับ
นี่ครับ
ในถ้าตัวนี้ได้สิบบาทอันนี้เพิ่มอีกเป็นยี่เป็นสาม
ครับผมที่ต้องบอกท่านผู้ชมก็คือปลูกได้ร้อยกว่าต้นนะครับไม่มีตายเลยครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ ครับ
นี่ฮะ
ครับปลูก ขอให้เราดูแลเขาเอาใจใส่เขาครับ
อืม
ครับ
มาดูโซนนี้ครับผม
ครับ มันก็มีบ้างแต่ว่ามันไม่ตายมันก็มี
นี่ฮะ อ๋อมันไม่ตายก็คือแก้ปัญหาทันใช่ไหมครับ
ครับแก้แก้ปัญหาได้การแก้ปัญหาคือเรา
อ๋อ
การทุเรียนเนี่ยมันจะตายจากยอด
จากยอดเลย
ครับเนี่ยตายจากยอดการแก้คือเราแก้จากข้างล่างขึ้นบน
ครับผม ครับ
ครับ
เป็นแก้วิธีไหนครับผม
ทุเรียน วิธีโดยที่เราเราเราดูว่า สันนิษฐานไว้ก่อน วันหน้าวันจะเป็นอะไร
ครับ
ส่วนมากจะเป็นพวกมดคันไฟ
มดคันไฟ
กับปลวก แล้วก็ด้วง
อืม ครับผม
อ่าด้วงมันจะกินราก
ครับผม
พวกนี้มันจะกินรากมันก็จะทำให้ เกิดใบเหลืองนี่แหละสาเหตุของใบเหลืองที่เขาว่าใบเหลืองเนี่ย สาเหตุจากสามอย่างนี่แหละ
อ๋อ ครับ
บางคนก็ไม่เข้าใจว่าเอ้ยใบเหลืองอย่างงู้นอย่างนี้แต่ว่าจริงๆแล้วสาเหตุมันก็มาจากตรงตรงนี้แหละ
มาดูต้นนี้สวยงามมากเลยครับผม
ครับ ครับ
สวยนะครับ
ตอนนี้พวกนี้ประมาณหกเดือนครับประมาณหกเดือน
นี่ครับโอ้ดูครับมีแต่ต้นสวยๆเลยครับหกเดือนครับ
ครับ
มีใครปลูกหกเดือนได้แบบนี้บ้างครับผมที่จังหวัดสุรินทร์ครับต้องมาดูสวนลุงหนวดที่นี่เลยครับ โอ้ดูสวย มีแต่ต้นสวยๆเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้อันนี้ชั้นบน
ครับ
อันนี้ก็เป็นด้านบนนี่ครับผม
ครับด้านบนจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูวิธีแก้กำลังแตกยอดมาครับด้านโน้นครับครับ
อ๋อ โอเคปะ เดี๋ยวเรากลับไปคืนนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับกล้วยไม่สนเนาะว่าจะเป็นยังไงกล้วยเราไม่ต้องแต่งใบอะไรใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ต้องเลยเดี๋ยวตัดทิ้ง
คือเป็นพี่เลี้ยงให้ทุเรียนก่อนเนาะ
ครับเป็นพี่เลี้ยงให้ก่อนพอเขาตั้งลำได้แล้วเราตัดทิ้งเลย
อ๋อ ครับผม
ครับ ช่วงเล็กๆก็เราต้องการแดดให้เขา
ครับ นี่ครับเดินไปทางไหนก็มีแต่ทุเรียนเต็มเลยครับท่านผู้ชมครับรอบนู้นก็มีเต็มเลยครับผมหนึ่งไร่กว่าๆมูซังคิงมูซังคิงครับ
ตัวตัวนี้มูลมูลสักคิง ครับตัวนี้มูล
นี่ครับอันนี้ก็ต้นแฝดคู่ปลูกคู่เหมือนกันครับ
บวกคู่กัน ครับเนี่ยมูล
อย่างอย่างต้นเล็กนี่คือเราต้องตัดแต่งกิ่งอะไรไหมครับต้นประมาณนี้ครับ
การแต่งกิ่งเนี่ยจะต้องแต่งทุเรียนอายุได้ หนึ่งปีขึ้นหนึ่งปีถึงสองปีครับเราเราถึงแต่งแต่งทรงพุ่ม
อ๋อ แต่งช่วงไหนบ้างครับ
ก็ แต่งกิ่งไหนสมมติว่ากิ่งกิ่งเนี้ยเราไม่ไม่ไม่จำเป็นเราตัดออกเลย
ครับผม
เราจะเราเราจะไว้พวกกิ่งที่มันสมบูรณ์ใหญ่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เราตัดทิ้ง
อ๋อสมบูรณ์ ครับผม
ครับสมมติถ้ามันซ้อนกันอย่างนี้ ถ้ามันซ้อนกันอย่างนี้ ให้เราเลือกเอา
เลือกเอา
เลือกเอาว่าเราจะเก็บกิ่งไหนไว้เพราะเวลามันออกลูกมามันจะติดตัวนี้
มอนติดกันอ๋อ
ติดกันเรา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 จะต้องเลือกเอาหรืออย่างน้อยเราก็ต้องเบี่ยงให้มันได้อย่างนี้
ต้องจัดกิ่งเอา
ครับจัดกิ่งเอาครับ
อืมครับผม แล้วหลังจากที่เราตัดเสร็จต้องทายาป้ายอะไรไหมครับ
ก็ มันไม่จำเป็นนะครับ
ไม่จำเป็นเนาะ
อย่างที่สวนนี้ไม่จำเป็นไม่ต้องพิธีการไม่ต้องทฤษฎีอะไรมาก
ครับผม
ตัดแล้วตัดเลยครับ
อ๋อ
ไม่ต้องมีตัดไปเดี๋ยวก็ไปของเขาเพียงแต่เราให้ปุ๋ยให้น้ำเขาเขาก็
ครับ
ไป
สำคัญปุ๋ยน้ำนะครับ
ครับไปของเขา
นะครับ
คือปลูกทุเรียนมันมันสูตรใครสูตรมัน
นะครับสูตรแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันเนาะ
แต่แต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกัน
ครับผม
เนี่ยบางคนก็เขาก็พูดอย่างนอนเจาะลำต้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นท็อป
อืม
แต่ถ้าบ้านเราพูดพูดให้ชาวบ้านเราเข้าใจง่ายๆคือหนอนเจาะลำต้นนี่แหละ
ครับผม
ไอ้ท็อปเทอร่าอะไรที่เขาว่านะ
อ๋อครับผม
ครับเป็นการ นี่ครับมันมันเป็นมัน อ่าดูแล้วมันมันจะต่างกันระหว่าง กล้วยน้ำว้ากับ กล้วยหอมเป็นพี่เลี้ยงไม่ได้ต่างกัน
ครับ อ๋ออันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าเนาะ
ครับเป็นกล้วยน้ำว้าแต่มันก็สวย เดี๋ยวไปดู กล้วยหอม
ครับ
กล้วยหอมว่าเป็นพี่เลี้ยงต้น จะต่างกันยังไงเดี๋ยวไป
ท่านผู้ชมดูดีๆนะครับตอนนี้กล้วยน้ำว้ากับ
ครับ
ทุเรียนนะครับดูนะครับว่าเดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งนะครับกล้วยน้ำว้ากับเอ้ยกล้วยหอมกับทุเรียนจะเป็นยังไงนะครับผม
ครับ ครับ
เนี่ยฝั่งนู้นก็ทุเรียนไปถึงนู่นเลยครับท่านผู้ชมครับนู่น
ครับ ครับทุเรียนหมด
นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกับเป็นสองชั้นนะครับอันนี้ก็เป็นดินชั้นบนนี้เป็นชั้นล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้านบนนะครับ นี่ครับทุเรียนปลูกได้ทุกที่นะครับผมปลูกได้ทุกที่เลย
ครับไม่จำ
นะครับ
ไม่จำเป็นต้อง ศรีสะเกษหรือจันทบุรีหรือชุมพร
อืม นี่ครับ
สุรินทร์เราก็ปลูกได้ในตัวเมืองด้วย
ครับนี่ในตัวเมืองสุรินทร์เลยครับท่านผู้ชมครับ สวนแรกๆเลยที่ปลูกได้ที่นี่ครับผมดูครับ
ครับ
ทุเรียนรอบบ้านเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับมาดูต้นนี้นะครับ ที่ผมบอกนะครับกล้วยหอมทองกับต้นทุเรียนนะครับดูความต่างต่างกันยังไงบ้างครับลองลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ใช่ อ่า ลักษณะของใบของใบเขาก็จะสมบูรณ์กว่า
ครับผม
ความสวยยอดก็เขาก็จะเดินว่าดูดูดูยอดมันมันมันเดิน มันมันสมบูรณ์มันกิน
อืม
ดูความสมบูรณ์จะต่างกันครับเขาจะ
ครับ
ใบการการปลูกทุเรียนต้องทำใบให้ได้ครับเพราะว่า ทุเรียนเนี่ยเขาจะเอาอาหารมาเก็บไว้ที่ใบ
ที่ใบ
แล้วก็ไปเลี้ยงลำต้น
ครับ
และที่เราเราก็ต้องจำเป็นต้องให้อาหารทางใบเขาด้วย
ครับ
เพราะว่า เขาจะเก็บไว้ที่ใบมันมันมันจะกินอาหารเก็บอาหาร ได้เร็วกว่าราก
ครับผม
เพราะเอาจากใบไปเลี้ยงลำต้น ลำต้นขึ้นมาส่งใบใบส่งไปเลี้ยงลำต้นมันจะมันจะ เป็นวัฏจักรของมันครับ
อืมครับผม
บางคนเข้าใจว่าทุเรียนนี่ กินอาหารทางดินอย่างเดียว
ครับ
มันไม่ใช่มันกินทางใบด้วย แล้วเก็บอาหารเขาไม่ได้เก็บที่ลำต้นนะครับเขาเก็บที่ใบนะครับ
เก็บที่ใบ
ครับเก็บที่ใบครับถ้าใบเขียวนั่นแหละคือทุเรียนสมบูรณ์
อืม นี่ครับเป็น ครับ อ๋อ
ถ้าออกใบออกเหลืองๆแดงๆพวกนะถือว่ามัน มันมันเก็บอาหารไม่ได้
ครับตรงนี้มีสามต้นนะครับมีน่าจะสามรุ่นเนาะ
มันไม่ได้ ครับ ครับครับสามรุ่นอันนี้
อันนี้เพิ่งอันนี้ปลูกใหม่ล่าสุดเนาะ
ครับพวกไม้ก็เสียบไป
อันนี้อันนี้ปลูกได้นานไหมครับตัวนี้ครับ
อันนี้ก็ประมาณสัก สี่ห้าเดือนเหมือนกันแหละ
สี่ห้าเดือนเอง
เดี๋ยวมาดูแก้วิธีแก้แก้ที่ที่มันเป็นใบเหลืองนะ
ครับไป เดี๋ยวไปดูวิธีแก้นะครับ นี่ครับตอนนี้ก็คือนะครับสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ได้อย่างดีนะครับสำหรับใครที่ปลูกทุเรียนนะครับ ปลูกยังไงให้รอดนะครับ เชิญมาเรียนรู้ด้วยกันกับลุงหนวดนะครับ นี่ครับปลูกให้ดูหลายพื้นที่นะครับ ทั้งที่สูงที่ต่ำนะครับ
ปลูกได้หมด
ปลูกได้หมดเลยดูครับ หญ้าก็ตอนนี้คือหญ้าใช้กำจัดแบบไหนตอนนี้ครับ
อ่าหญ้าเราเราเราเอาเฉพาะ เอ่อรอบรอบรอบทรงพุ่มมันก่อนรอบโคนเพราะว่ารากเขายังไม่ไม่ไปไกล
อ๋อรอบทรงพุ่ม อืมครับผม
เราก็เอาแค่ตรงนี้เพื่อเราว่าได้จะได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้เขากินได้เต็มที่
ครับ
ครับก็ดูวิธีแก้นะครับที่มดมันกินรากเออมัน
มาดู มาดูท่านผู้ชมนะครับใครเจอที่มดมันกินรากต่างๆนะครับ
ครับ
มาดูวิธีการแก้นะครับ
ครับครับเนี่ย การแก้ได้ เนี่ยแก้ คือถ้าถ้าเราไม่ไม่ไม่ดูแลเขาเต็มที่เนี่ยมันจะเป็นก้านธูปพวกเนี้ย
อ๋อครับ
ไอ้ไอ้สาเหตุที่เป็นก้านธูปว่ามดกัดกินใบคือมดมดคันไฟนั่นแหละ
ครับ
มันกินหรือด้วงหรืออาจจะเป็น อ่า ปลวกพวกอะไรมันไปกินกินรากมัน
ครับผม
มันก็เลยว่ามันชนะที่ใบเหลืองนี่แหละ
อืม
ที่เขาว่าง่ายๆคือใบเหลืองแต่ครั้นี้แก้ก็เลยคิดว่าน่าจะได้แล้วนะ
น่าจะได้แล้วเนาะ
ครับยอดมาแล้วครับ
อย่างอย่างถ้ายอดมาแบบนี้คือเราสามารถฉีดฮอร์โมนเลยได้เลยไหมครับ
ได้เลยครับได้เลยครับได้เลยเดี๋ยวใบมันเขาจะมาเต็มที่คือเขาจะ
ได้เลยเนาะ อืม
เขาจะแตกใบแตกยอดขึ้นมาครับ
ครับผม อย่างตัวนี้ต้นปลูกระยะชิดเนาะก็สปริงเกอร์หนึ่งตัวได้ได้สองต้นเลยเนาะ
ครับ ได้ได้สองสองต้นครับสองต้น
สองต้นเลย
ครับ
นะครับ ดูครับต้นสมบูรณ์ต้นใหญ่นะครับสมบูรณ์
ครับ คือเขาชอบน้ำทุเรียนถ้าขาดขาดน้ำก็ตาย
อืม
ยังไงต้องเอาน้ำเต็มที่อย่าไปคิดว่าเปิดแล้วมันจะน้ำเยอะทุเรียนมันจะตายไม่ตายทุเรียนเขาชอบน้ำ
ชอบน้ำ
แต่อย่าให้น้ำมันขัง
อ๋อชอบน้ำแต่อย่าให้ขัง
ครับชอบน้ำผ่าน
ครับน้ำผ่าน
ครับเปิดหนึ่งวันหนึ่งคืนก็ไม่เป็นไรแต่ให้น้ำ
ครับผม
<laughs> อย่าให้น้ำมันขัง
นี่ครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นอ่าคฤหาสน์เลยก็ได้เนาะ
กระท่อมกระท่อม
คฤหาสน์รองรับเงินล้านนะครับผม
กระท่อมกระท่อม
อนาคตเราจะขึ้นชมวิวด้านบนนะครับชมสวนทุเรียนนะครับ
ครับ
นะครับอนาคตตัวนี้นะครับ รอติดตามชมนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆนะครับ
ครับเดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนก็ได้คือ
ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูมุมสูงนะครับ
ครับ ดูมุมสูง
นี่ครับ
พื้นที่บรรยากาศ
ตรงนี้บริเวณตรงนี้จะเป็นสระน้ำเนาะ
แก้มลิงแก้มลิง
แก้มลิงโอ้โครงการแก้มลิงดูน้ำเยอะแยะเลยครับเพียงพอ
ครับ ครับ ครับแก้มลิง มัน
ครับ
มัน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 ได้เปรียบตรงที่เรามีน้ำนี่แหละ
นี่ครับบ้านสองชั้นนะครับผม
เป็นกระท่อมน้อยๆ
เป็นกระท่อมน้อยๆเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปขึ้นไปชมด้านบนนะครับ
อันนี้ทำเองอันนี้ทำเองทำบันไดวน
ดูบันได โอ้บันไดทำเองเหรอครับ
ครับทำเองบันไดวน
โอ้นี่ฮะคลาสสิกมากนะครับ
อ่า
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมวิวชมสวนทุเรียนนะครับ บันไดบนนะครับ ขึ้นไปก็หัวหมุนไป
<laughs>
<laughs> นี่ครับผมหมุนไปหมุนไปเรื่อยๆนะครับ โอ้มาดูมุมสูง
มาน้องขึ้นมาขึ้นมาดูบรรยากาศ วันหลังก็พากันมา
นี่ฮะ มาดูด้านนี้นะครับ เป็นที่แก้มลิงนะครับ จะเห็นนะครับวิวรอบเลยครับผม ท่านผู้ชมครับ
ไอ้หลังคาแดงๆเป็นศาลศาลจังหวัดสุรินทร์ศาลอาญา
อ๋อนู่นล่ะ ตรงนี้จะเป็นศาลอาญานะครับ อยู่ตรงนี้เอง
ครับ ศาล
อยู่ใกล้ๆครับท่านผู้ชมครับ
ในตัวเมืองศาลอาญา
ก็นะครับ อ่า ตรงนี้มาดูข้างล่างนะครับ ผมก็จะเป็นทุเรียนที่ปลูกนะครับ ที่มองเห็นเลยครับ นี่ครับ ก็จะเห็นเลยนะครับ ผม ฝั่งนู้นนะครับ ที่เราดูแรกๆครับ ก็จะเห็นเลยครับ บรรยากาศ
ด้านด้าน
ด้านบน
ด้านนู้นจะเป็นวิทยาลัยพยาบาลกำลังจะมานะไอ้ตรงตรงกระท่อมสาม
อ๋อ ครับ
สองหลังครับขาวๆ
วิทยาลัยพันพยาบาลนะครับผม
วิทยาลัยพยาบาล
อืม
วิทยาลัยสาธารณสุข
ครับผม
วิทยาลัยพยาบาลสาธารณสุข
อืม นี่ครับ เรามาดูเจ้าของนะครับ มีความสุขไหมครับผม
เออมีความสุขมากเลย
มีความสุขเนาะ
<laughs> บั้นปลายชีวิต
อืม
เออ
ครับผม ตอนนี้ทั้งหมดได้กี่ต้นแล้วครับ
เออ
ทั้งหมด
อ่าทั้งหมดสองร้อยห้าสิบห้าต้น
สองร้อยสิบห้าต้น
ครับ
อืม
คิดว่าจะเอาปีละสองล้าน
ครับ ปีละสองล้าน
ปีละสองล้าน
อืม
ปีแรกปีแรก
ครับผม
ถ้าร้อยต้นก็ได้สองล้าน
ครับ
ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับ คิดใหม่ทำใหม่
ครับ
ลดพื้นที่การทำนามาปลูกทุเรียนกันดีกว่า
อืม
เชิญนะครับเชิญที่สวนลุงหนวดก็ยินดีให้ข้อมูลทุกท่าน
ครับ มาศึกษาได้เนาะ
ที่ที่การมาศึกษาที่แวะชมที่มาแวะชมก็ให้ความรู้เต็มที่ ครับสนใจก็สอบถามได้นะครับ
ครับผม นี่ครับ มาดูได้เลยครับผม ปลูกทุเรียนยังไงให้รอดต้องมาหาที่ลุงหนวดนะครับผม ความรู้ต่างๆในการปลูกนะครับ ทีนี้นะครับมีให้กับทุกทุกท่านเลยครับผม เนาะ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณลุงหนวดนะครับผมที่พามาชมนะครับผม
ครับครับครับ ครับครับสวัสดีครับ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ